สบายดีป้าลุงตอนแลงๆลุงเอ้ย ป้าลุงก็สิงงอยู่แล้วเปิดมานี่ เมื่อวานนี่ป้าลุงเอ้ย <coughs> เพราะว่าอยู่ ช่วงนี้ก็เดือนเดือนสอง เดือนสองโอ้ยอยู่ไทยร้อนร้อนป้าลุงเอ้ย บ่มีหม้องนั่ง แล้วก็บ่มีหม้องนอนเพราะว่า ยามกลางเว็นน่ะนะป้าลุง กลางเว็นมันร้อนมีจะบ่มีหม้องอยู่ น้องมอสก็เลยว่าสิเฮ็ดเตียงไว้นอนอยู่นอกไว้นอนเรือนครัวอยู่เรือนครัวมันเย็นป้าลุงเอ้ย แต่ว่า อยู่ในห้องนี่นอนบ่ได้เลยกลางเว็นนี่อยู่บ่ได้มันร้อนเกิน ตัดไม้มาเมื่อวานนี่ป้าลุงเอ้ยมาเฮ็ด มื้อนี้ก็มาเหลาได้สองสามนิ้ว โอ้ไม้ไผ่แล้วบ่พอ นิ้วมันนี่ป้าลุงบ่พอ น้องมอสว่าสิเฮ็ดเตียงแต่ว่าบ่เฮ็ดตีนมันนะป้าลุงเอาแต่แบบนี้เลย เอาแต่แบบนี้แล้วไปนอนไปตั้งแบบ ปูหยังใส่เลยนั่นแล้วก็นอน ไว้นั่งกินข้าวกินหยังแหน่นะป้าลุง หาก็เฮ็ด เหลาเมื่อวานนี่ก็ได้หลายได้สองสามนิ้วเห็นหลายเติบแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดโครงมันนี่ แล้วก็ออกไปซื้อเนื้อเอาป้าลุงเอ้ย เมื่อวานนี่ มื้อนี้ว่าสิเหลาตื้มโอ้ยเมื่อยแล้วป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนจักมื้อใดสิแล้ว เมื่อยมื้อนี้ มื้อเช้านี่ก็ออกไปหั่นหมูไปสู่ลุงเอ้ยมาหว่างเที่ยงนี่ เป็นสิลอยๆสงสัยบ่ได้กินกาแฟมื้อนี้ เลยสิเมื่อยๆ ถ้ากินกาแฟคือว่าไคแหน่ครับบ่ได้กินแล้วโอ้ยเมื่อยแล้วป้าลุงเอ้ย สงสัยติดกาแฟครับบ่มื้อใดบ่ได้กินแล้วก็ จักเป็นแนวใด ไปซื้อซี้นมาเมื่อวานนี่ป้าลุงเอ้ย ได้โอ้ คือมืดแท้ สุดก้อยสุดจุสุดหยังนี่ล่ะป้าลุงเอ้ยเป็นชุดชุดละร้อย เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อชุดหนึ่ง คิดอยากซอยจุ๊ เดี๋ยวมื้อนี้สิซอยจุ๊อีกป้าลุงเอ้ย อันไม้ไม้เฮ็ดเตียงก็มันหนา ไม้มันหนาแล้วมันเหลายาก มันบ่คือไม้สร้างไฟป้าลุงเอ้ยคือจักเอิ้นไม้หยังแหละนี่นะ ไม้ไม้สร้างไฟ ถ้าเป็นไม้สร้างไฟมันสิบางเดะป้าลุง เอามันบ้องใหญ่พร้อม ข้ามมาหอดข้าวไว้ป้าลุงเอ้ยไปเก็บผัก มาตั้งแต่หั่นหมูได้บักขามมาโอ้ยส้มเป็นส้ม <coughs> ผมเป็นส้มเลยป้าลุงบักขามก็ได้ จะเกินบักขามอิหยังหมากใหญ่ จักมาเฮ็ดให้ได้กินส้มนะเว้าเว้าเว้าบ่ได้เลยความส้มเนี่ย จนนั่นน่ะโอ้ความใหญ่ จักสิว่าหยังโอ้ เป็นคืบ อืม มีแต่หมากใหญ่ๆป้าลุงเอ้ย มาเฮ็ดให้ได้กิน เห็นก็เลยเก็บมา แต่ว่าส้มอีหลีเลาะ มันคือมีอินทิม เดี๋ยวสิไปเก็บผักก่อนป้าลุงเอ้ย อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง โอ้อิ๋ง จักมีผักหยังแหน่ป้าลุงเอ้ย มื้อน่ะซั่วไก่โอ้แซ่บแซ่บป้าลุง นี่ผักอันนี้ จักเอิ้นผักหยังล่ะใส่ซั่วไก่ ผักหอมหอมหยังวะ อันนี้เอิ้นหอมหยังกินกับต้มข้าวเปียก แซ่บป้าลุงเอ้ย เกิดหอมหยังหอมลาวบ่หอมหยัง น้องมอสก็บ่รู้ หอมอิหยัง มื้อนั้นน้องคูณเอาไปใส่ต้มข้าวเปียกคือว่าแซ่บแซ่บ บักนาวกำลังเป็นบักนาวก็ <coughs> บักหุ่งกกนี่หวานหวานเวลามันสุกนะป้าลุงเออพี่ตัวพี่ แม่นบ่มันอันเดียวกันบ่ อันเดียวกันเนาะ หอม อันเดียวกัน หอมบัวแม่นแหละหอมบัวน่ะขาดบ่ได้ซอยจุ๊ ปกติตั้งแต่คราวยังน้อยบ่แม่นเว้าดอกป้าลุงเอ้ยน้องมอสเป็นผู้หนึ่งที่แบบบ่มักแรงหอมบัวนี่โอ้ย ติดเส้นหนึ่งก็แม่นได้หยิบออกคันเฮ็ดใส่อันใส่ผักขาวนะ แต่ว่ามันเขาใส่แกงนั้นแกงนี้นะ คิวหึนหืน ครบชุด บัดใหญ่มาก็คือว่ามัก แต่กี้ก็บ่มักดอกเห็นเขาเจ้ากิน เห็นบ่าวทูนผู้อยู่บ้านนะป้าลุงน้องน้องดอกคูณนะ กินกับลาบปลากินกับอิหยังก็กินว่าซั้น ลองกินไปกินมาแบบว่าคือจั่งว่าแซ่บ ปกติมันขิวแรงคือจั่งว่าขิวขิว เหลียว สิมีผักหยังแหน่ อืมพริกดิบพริกดิบ เก็บพริกดิบไปกัดก่อน อืม มาเลาะเบิ่งมะเขือ ป๊าด เขาเจ้าบ่กินบ่ กระดอกกระเดี้ย โคตรว่างาม โคตรว่าหลาย มะเขือ มะเขือ เอาหมากอ่อนๆไปกัด เอ๊อะ กินกับซอยจุ๊ โอ้โต ใส่แล้วเห็นบักหลายนะ นี่ เขือ คือว่าแล้วลุงมันหลายกินบ่ทันคือว่าแหละ มันหลายกินบ่ทัน ขัวเพี้ยบ่ลุงเอ้ย <coughs> มื้อนี้ได้เพี้ยมาหลายแหน่บ่ลุงเพราะว่า <coughs> พี่เพิ่นขอนำเขาเจ้ามาเด้ ตอนไปซื้อน่ะขอนำเขาเจ้าเพิ่ม เสียอย่างเดียวบ่ลุงเอ้ยกินบ่ได้ได้แจ่วเบิดก่อน มื้อนี้ก็เลยว่าอันนั้นเฮ็ดสิหลายๆบ่ได้ใส่น้ำบ่ลุง มาคั่วเพี้ยก่อนจักเอาคั่วก่อนหรือบ่ยังแล้วบ่ลุงเขาเจ้าเอามานำเขาจักเอาคั่วเลยหรือบ่ แต่อันนี้มาคั่ว ว่าไงก็มาอุ่นเพี้ยให้มันหอมอะนะบ่ลุง เดี๋ยวถ้ามันเย็นก่อน เดี๋ยวสิมาเฮ็ดแจ่วให้ลุงเบิ่งบ่ลุงเอ้ย อันนี้มัน อันนี้เป็นน้ำเพี้ย มันเย็นแล้วบ่ลุงเอ้ย แต่ยังบ่ทันได้ปรุงยังใส่น้ำมันใส่แต่เกลือ อันนี้สิเป็นหอม หอมบัวกับจักหอมหยังแหละใส่ข้าวเปียก <coughs> ใส่หอม โอ้ซอยใหญ่โพดบ่จัก สำหรับแจ่ว แจ่วสำหรับน้องมอสได้บ่ลุงเอ้ย ให้ชิมเบิ่งก่อน อืม นัวอยู่ ใส่เกลือ เกลือหน่อยหนึ่งบ่ลุง <coughs> ก็ใส่แป้งนัวนี่ ขาดบ่ได้เลยบักพริกขั่วกับข้าวคั่วบ่ลุง พริก โอ้ ย้านเผ็ด ใส่ สไลด์เผ็ดลงใส่หน่อย อืมเฮใส่ข้าวคั่ว บ่มีกระปุกใส่ใส่ถุงยางไว้ครอบครัว อืม ยังบ่แล้วเด้อป้าลุงเอ้ยเดี๋ยวซิมก่อน ใส่ก่อนหน่อยหนึ่ง ยังบ่แล้วป้าลุงเอ้ย ขาดตัวนี้คือแบบเบิดแหละซอยจุ บี อืม ใส่ขมๆเลย อืม ขาดบีเลยคือบ่แซ่บเลยซอยจุนี่ สำหรับแจ่วเด้อป้าลุงเอ้ย เป็นไงวะใส่น้ำปลาบ่ แล้วเรียบร้อยป้าลุงเอ้ยแจ่วสำหรับเนี่ยแจ่วแจ่วน้องมอสสิประมาณนี้ป้าลุงเอ้ย ผักซี่ผักยังบ่ค่อยมีป้าลุง มาเด้อมื้อนี้กินน้ำน้องมอส เฮ็ดเบิดเลยได้ป้าลุงเอ้ยสุดหนึ่ง นั่งพื้นไว้ก่อนป้าลุงเอ้ย สบายดีป้าลุงมื้อนี้ได้ข้าวร้อนๆ ฮ้อนอีหลี อันนั่งพื้นไว้ก่อนถ่าเตียงแล้วจักมื้อได้เลยสิไปเอาเตียงก็ได้ <coughs> สิเอาเตียงมาใส่นี่พอได้นั่งป้าลุง กินผู้เดียวไหม บางคนเพิ่นอยากกินดิบแหละเพิ่นบ่กินนำ <laughs> บ่อยากขุดนะ เมื่อก่อนน่ะกินกับอ้าย อ้ายพูนอ้ายน้องมอสเนาะ กินดีขนาดปานนั้นก็ อืมเขาก็ปั่นบ่ได้ เป็นจั่งใดวะ มันบ่อยากขุดนะ มาเด้อกินข้าวแลงกินแต่เละ กินแต่เว้นแน่มื้อนี้ เพราะว่า บ่อยากกินเด็กปะลุงไง กินเด็กโอ้บ่ทันจะเฮ็ดหยังมื้อนี้ค่ะ เผื่อเฮ็ดเด็กเฮ็ดหยังก็เลยนะกินแต่เว้นเอา จังสิบ่ต้องอันนั้น อืม กินไปแล้ว อืม ข้าวฮ้อนข้าวฮ้อน สดมันลงไปลงเลย ข้าวหอมปอกกับบ่มี อืม ฮ้อน ชุด <coughs> ได้ เกินยังวะ สามสิบกีบ ชุดนะโอ้ยได้แต่ค้างมัน ใส่มือได้ปรุง กินพอดีเอาเป็นยังเนาะ เจียวอยากขุนสงสัยสนามหลายพวก อืม